ด้วยบุญกุศล ที่ข้าพเจ้าได้น้อมนำใจบูชาคุณของพระรัตนตรัย ด้วยกระทงประทีปในครั้งนี้ ขอให้ข้าพเจ้า มีชีวิตที่รุ่งเรือง ราบรื่น สดชื่น สว่างไสว ดุจแสงประทีปแห่งกระทง ให้หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัย มีกำลังใจที่เข้มแข็งในการสร้างบุญกุศล สร้างความดี ให้สิ่งไม่ดีลอยออกไปจากใจให้หมด และสิ่งใดๆ ที่ทำให้เกิดความขุ่นข้องหมองใจซึ่งกันและกัน ให้ลอยออกไปให้หมดสิ้น ให้เหลือแต่สิ่งที่ดีๆ ให้มีแต่ความสุขความเจริญ มีแต่ความรักความสามัคคี เกิดขึ้นในครอบครัว ญาติพี่น้อง เพื่อนฝูง และทุกๆคนในชาติ รวมถึงทุกๆคนทั่วทั้งโลก ขอความปรารถนา ที่ข้าพเจ้าตั้งใจไว้ดีแล้วนี้ จงเป็นผลสำเร็จ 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 ในบัดนี้ ในวันนี้ ในวินาทีนี้ จงทุกประการเทอญ